สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตรผิวขาวเนียนกระจ่างใส และถ้าทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ เรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำก็จะค่อยๆจางและลดลงค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมหาครีมบำรุง หรือว่าสูตรมาร์คผิวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลย
สำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้มะเขือเทศนะคะ สามารถใช้เป็นมะเขือเทศสด หรือว่าเป็นน้ำมะเขือเทศเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะสำหรับมะเขือเทศนะคะ เขาจะมีวิตามินที่ค่อนข้างสูง จะจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยค่ะ สำหรับมะเขือเทศเราจะใช้แค่ ตัวเนื้อในของมะเขือเทศใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ ขูดขูดเอาแต่เนื้อในมานะคะ ปริมาณใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ใครที่แพ้แสงแดดมา เขาจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะ และจะทำให้ผิวเราเนียนเรียบขึ้นด้วยนะคะ สำหรับน้ำผึ้งเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับน้ำมะนาวนะคะ เขาจะมีกรด เอ เอช เอ จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวจางลงด้วยค่ะ น้ำมะนาวหรือเจลวิตามินซีเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชา สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินอ ีเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะมีวิตามินอ ีที่ค่อนข้างสูง ช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิวทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้น และที่สำคัญนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวรอยแผลเป็นต่างๆลงด้วยค่ะ สำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินอ ีเข้มข้นก็สามารถใช้หนึ่งแคปซูลได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
สูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นหรือว่าก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหลังจากทำอะค่ะผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำเนื้อครีมอะค่ะ มาทาที่ผิวได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้สามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอเลยนะคะ ถ้าเรามาร์คให้ทั่วใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเป็นก้นหอยเบาๆนะคะ นวดกระตุ้นผิวประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อจะเป็นการช่วยยกกระชับผิวนะคะ จะช่วยเรื่องลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเราด้วยค่ะ นวดให้ทั่วเลยนะคะ สามารถนวดทั้งใบหน้าและลำคอเลยนะคะ ถ้าตรงต้นคอค่ะ ให้ใช้นิ้วมือนะคะ ไหลขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ แต่อันนี้เดี๋ยวแม่นายจะสาธิตตรงใบหน้าก่อนนะคะ
นวดครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาร์กทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะมีความแบบเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งได้นะคะ และทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ